สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันแปลกไม่เคล้ามันแปลกลึกลับมันแปลกซะจนเกินคาด กลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน โอ้ เบนเทน โอ้
โอเคครับผมอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ผมจะเอา Ultimate Diamondhead ลงดันทุกดันนะผมอ่าแล้วก็เอาไปตีบอสนะ ดูซิว่าบอสตัวไหนนะผมจะคณามือ Diamondhead Ultimate หรือเปล่านะผมอ่าฮะไปดูกันโอเคนะผมเราก็อยู่ในดัน ยี่สิบห้า นะผมอ่าหรือว่าดันเอ่อวิลแก๊กโดนนะครับผม Giant วิลแก๊กโดรนนะมาเรามาดูนะครับผมว่า Diamondhead จะสามารถจัดการเจ้า Giant วิลแก๊กโดรนได้ไหมไปโอ้มอ้าวเรียบร้อยเลย <laughs> combo เดียวรู้เรื่องนะครับผมอ่าฮะโดรนก็ไม่สามารถจะทำอะไรเอ่อ Ultimate Diamondhead ได้อยู่แล้วนะผมนี่เรียบร้อยเลยโดนไปสาม skill หายนะครับผม ไปเราไปดูบอสตัวต่อไปว่าจะหยุด Ultimate Diamondhead ได้หรือเปล่านะผมไปโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในดันเอ่อ Doctor Animal กันแล้วนะผมอ่าฮะ เป็นไง Doctor Animal ตายซะอู้มหายเรียบร้อยนะผม ก็โดน combo ทีเดียวขี้แตกเหมือนกันนะผม นะฮะก็คือสาม skill นี่กดทีเดียวรวดเลยนะผมอ่าเรียบร้อยเลย Animal บอกเออ เออ เออเป็นอะไรอะ <laughs> ไม่ใช่ Animal แล้วผมเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมเออนะฮะก็คือแบบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยยังไม่ทันได้พูดด้วยซ้ำนะผมโดน skill ทีเดียวอาจตายขี้แตกนะผม อ่า Animal ไม่สามารถจะหยุดผมได้นะผม Ultimate Diamondhead Ultimate Diamondhead เออเราไปดูบอสตัวต่อไปนะครับว่าจะคณามือ Ultimate Diamondhead หรือเปล่าปะโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับดันอัศวินอมตะนะผมอ่าอมตะเกนะผมอ่าไปเราไปดูกันนะครับว่าทำไมไม่ส่งบอสตัวใหญ่มาฮะ พวกนายส่งไอตัวจิ๋วแค่นี้มาแล้ว นั่นก็ตายซะเฮ้อตูม ตูมหายไปซะ เจ้า อัศวินอมตะปลอม นี่ไงเรียบร้อยเลยนะครับ ถึกใช้ได้นะ ทน skill ของฉันได้ในระยะเวลาสามวินาทีขึ้นไปก็ถือว่าเก่งแต่ว่าก็แค่นั้นแหละได้แค่ทนนะนะแต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> อ้ออ้อเป็นอะไรอะ <laughs> นะครับผม เออนะครับ <laughs> ไปเราไปดูนะผมว่าบอสตัวต่อไปน่าจะหยุดผมได้หรือเปล่านะผม Ultimate Diamondhead โอเคแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในดันวิลแก๊กแต่วิลแก๊กไว้ออกมาส่งซิกซิกมาส่งมาซิกซิกมาสู้ผม นายคิดดีแล้วเหรอวิลแก๊กที่ส่งไอ้นี่มาจัดการฉันเถอะ ฉันเป็นถึง Ultimate Diamondhead แล้วนะไฟ ลงหัวมาซะ อืมแกเป็นแค่ซิกซิก โอ้โห ยืนยืนนานเหรอยืนนานเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ นี่ให้ยืนไอ้ยืนตีเลยนี่เป็นไง หืม ตัวแค่นี้คิดจะห้าวเจ้าไม่เอาวิบแก้วออกมาก็ถือว่าพลาดแล้วนี่ไงเรียบร้อยเลยขี้แตก นะผม ก็นะบอส ดันเป็นดันเป็นซิกซิกนะผมอ่าวิวแก๊กไม่ออกโรงนะครับโหเซ็งเลย ในมันเฮดนี่ถึงกระเซ็งนะครับผมอันติเมทบอกโหฉันมาเองแต่กลับส่งเจ้าตัวกี้มา ฉันไม่นับว่าเป็นบอสหรอกเด้อ แต่ก็ถือว่าเป็นลูกน้องแกแล้วกัน มาเป็นอะไรก่อน <laughs> ตอนนี้เป็นอะไรก่อนโอเคแล้วผมไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยผมแค่ไม่ถูกใจที่วิวแก๊กออกมานะ โหระดับนี้ระดับพี่โหส่งลูกน้องมาไงได้ยังไง ไปแล้วไปดูนะโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับดันดินเอเอเลี่ยนนะผมแล้วก็จัดเลยไอ้บอสบอสไฮบริดเหรอนี่ไงโดนไปดิบอสไฮบริดเหรอ ไฮบริดเหรอเป็นไงเป็นไงครับเฟียเปล่า นะฮะเออบอสไฮบริดที่ถือแบบ นะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยมามามาไอ้หนูตัวใหญ่แล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้มใหญ่แล้วคิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอนี่ไงลงไปดีโดนโดนไปเต็มๆนะครับผมไฮบริดไฮบริดเป็นไง มาดิเอาเป้าเอาเป้าหมัดหมัดเป้ามันหมัดเป้าฮัลโหลต่อยเป้า อุ้ยก็ไม่ได้แรงนะเราอะไม่ได้แรงนะไม่ไงเสกเลยเสกเพชรเสกเพชรนี่ไงเรียบร้อยนะครับผม ก็นี่ครับผมพลังที่แท้จริงของอัลติเมทไดมอนด์เฮดเนาะ โคตรเฟี้ยวนะครับอุ้ยอุ้ยดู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  นี่นะผมลงมาถึงข้างล่างนะฮะ เวลา skill เสร็จ skill ก็จะเซตลงมาข้างล่าง อย่างเท่นะผม ไปก็ดูซิว่า บอสระดับต่อไปจะหยุดข้าได้หรือไม่อ่าคืออัลติเมทไดมอนด์เฮดนี่โคตรเฟี้ยวอะยังหล่อครับผมไปไปดูกันนะผมบอสตัวบอสตัวต่อไป โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับดันไซเบอร์พังนะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าพังเออนะผมชื่อชื่ออะไรนะแก แกชื่ออะไรนะ ฟิตฟิตฟิตทริกเหรอฟิตทริกเออชื่อฟิตทริกก็ได้ฟิตทริกอ่ะอืมอืมอืมนี่ไงโดนพลังนี่ขนาดหันผิดทางเนี่ย เป็นไงเรียบร้อยเลย skill สี่อัดเข้าไปนะครับผมนี่สร้างวงแหวนเพชรอืมตีตีเป็นไงอืมเจ็บไหมอืมอืมอืม อืมต่อยป้าหลับต่อยหมัดหมัดป้าลาหมัดหมัดป้าลานี่ก็ยืนแทงเลยอ่ะยืนแทงเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็ตีแรงก่อนมันก็ตีแรงโพดนายน่ะเฮ้ย ค่อนข้างจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เกือบเกือบไปแล้วเหมือนกันนะเออก็ไม่แนะนำให้ยืนแทงใครใครจะยืนแทงบ้าหรือเปล่านี่มันต้อง skill แล้วหนีดิ มัน skill ฮีโร่อยู่แล้ว skill หนีอ่ะ skill แล้วหนีอ่ะเอออย่างอย่างอย่างฮีโร่อ่ะ <laughs> นะครับผมก็นี่แหละครับผมก็ Diamondhead ก็ถือว่า โกงนะฮะ อ่า ใครที่มีโพโพทิตแล้วนะครับผมก็สามารถยืนแทงได้แป๊บหนึ่งมั้งนี่ก็ไม่แนะนำให้แทงหรอกครับผม แนะนำให้ใช้ skill แล้วหนีดีกว่านะครับเออมันเป็นเกมแล้วไม่ต้องสมจริงมากก็ได้ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับบอสไอ้บอส cyberpunk ตัวนี้ก็ไม่สามารถจะทำอะไรผมได้นะผมบอสพังพลาดตัวนี้นะ เออนะฮะก็ไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะผมว่าจะหยุดผมได้หรือเปล่าบอสตัวสุดท้ายแล้ว นะครับแค่ไม่ใช่ไม่ใช่ท้ายที่สุดนะครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับดันดากอนนะผมดากอนกำลังจะเล่นผมนะเอาเอาไปก่อนเลยจะเล่นใครเหรอไม่ดูเลยนะแกเหรอฮะนี่ไงพลังพลังครอบซะเลย นะครับผมเลือดลดไปเท่าไหร่ดูสิ นะครับก็ลดไปโอ้โหพันพันหนึ่งได้อยู่นะครับผม เอา skill ไปอีกอืมแกต้องโดน แกต้องโดนนี่ไงนี่ไงโดนไปดีโดนไปดี ไงวิ่งเลยวิ่งนี่วิ่งนะครับผมวิ่งสู้ฟัดนะครับผมมาไอ้หนู ไม่ไงโดนไปดิ skill อะ skill อะนี่ไง สร้างไปเลยเพชรนะผมก็นำเพชรก็นำอ่าเพชรเพชรนี่ไงโดนโดนเพชรไปเลยโดนเพชร เป็นไงเจ็บเป้าโดนเพชรอะหืมเป็นไงรู้สึกคันไหมนี่ไงโอ้โหเลือดเกือบตายแล้วนะผม อ่าเอาเป้าจะหมัดหมัดหรือเปล่าหมัดหมัดหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยไม่หมัดนะไม่หมัดนะ <laughs> แกไม่ใช้หมัดนะแกใช้หนวดไม่ไงเรียบร้อยเลยนะผม ก็ easy นะผมสำหรับ Diamond Head นะครับ Ultimate ลงดัน <laughs> ทำไมเอาไป Ultimate ไปไว้ข้างท้ายตลอดเลยนะมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่แบบเออนะผม Ultimate Diamondhead ลงดันนะผมก็ดากอนก็ไม่ไม่อาจจะทำอะไรผมได้นะผมถ้าผมเอาจริงนะ เออนะผม โอ้โหแล้วเสียงไก่อย่างดังอ่ะไม่รู้เข้าไมค์หรือเปล่านะผมแน่นอนว่าจะเข้า <laughs> โอ้โหแล้วมาขันตอนทำคลิปไม่ทำคลิปไม่ขัน จับต้มข่าไก่ซะดีไหมครับอืมเอาอีกแล้วโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะได้กินไก่ทอดนะครับผม เค เอฟ ซี <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผม คลิปนี้มีเท่านี้จ้ะ